อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ถึง 5 ล้าน sub สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์แชร์กดไลค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ตาหูกันเลย
เอามาพูดไม่ชัด เดี๋ยวจะพูดแทนนี่นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม2คน เกม2คน เกมน่ะเดี๋ยวขึ้นไอ้นี่ให้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ นี่รูป นี่เกม2คนรูปนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะแข่งขันกันใครชนะ มีรู้มีแพ้ มีชนะ มา
Wow.
เราจะมาดูกันว่า โอ๊ย อะไรเนี่ย โฆษณามา ได้อะไรรับอ่ะ อุ้ย ได้ตังกี่ไปละไม่ใช่เพชร ได้ตังกี่อะไรวะ
จี้ไว้ตัวนี้สิ
อ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาสุ่มวงล้อก่อน ว่าจะได้อะไร มา
ได้ตัดเท่าไหร่เนาะ
ถ้าเป็น 5,000 โอ้15 บาท
เอ๊ะจะไม่รู้ได้เปียบา
โอ้ย ทำไมดวงเราไม่ดีเลยอะใช่ปะ คนดวงดีเขาจะแบบเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนเฮ้ยไม่ใช่
อุ้ย นี่แสสีวี่แล้วจ้าแต่มันต้องมือแสให้เราไปไว้ข้างล่างดิ
15 บาทเอง
เอาไปไว้ข้างล่างดิ
15 บาทเองอะทำอะไรได้วะ นี่เราจะมีอันที่หนึ่งคือ อันนี้คือ เดี๋ยวกดให้ดู มันจะคือแบบอะไรอะอันเนี้ยวงเขาเรียกว่าอะไร
แล้วต้องหา2 บาทให้เจอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันคือเกมแบบ เอา
ลองอ่านดูสิ
ง่ายๆคือเกมเอาง่ายๆคือเกม อันนี้ก็คือแบบ เล่นแบบเป็นเกมเลือกเกมอะแต่มันจะให้เล่นแค่เกมเดียวอะแต่อันนี้คือการแข่งขันแบบ9เกมแล้วแต่ ว่าเราเล่นกี่คนอ่ะ อันนี้คือ พวกแบบ ยังไงอ่ะนีน่า
แต่ตัวอะไรพวกนี้ไง
ใช่แต่งตัวอ่ะนีน่าเลือกนีน่าก่อนนีน่าจะใส่หมวกอะไร เอ้ย อันนี้รถนีน่าจะเอารถคันไหน เอาคันนี้ป่ะ
คัน
อุ้ยคันนี้สวยอ่ะ เนี่ย
ใช่
คันนี้ก็สวยนะ แต่คันนี้สวยว่ะ
ใช่
อ่ะ ต่อไปรถถังเนี่ยจะเอาไหน อุ้ย อันนี้ก็สวยนะ
นี่น่าอย่าทางนี้อย่าเลือกเลยอย่าเลือกเลยอย่าเลือกไปแพ้ เลือกเลยอย่าเลือกเลยดีละเดี๋ยวตาเราหมด
อุ้ยแต่นี้สวยอ่ะมันอยากได้อ่ะ
แต่มาแพ้มากเลยอ่ะ
ไหนอ่ะได้ปะโอ้ย
มาแพ้มากเลยอ่ะ
อันนี้10,000อยากซื้อมาสวยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้อ่ะแล้วห้าเอาไปแพ้ดีรับเราจะหมดไป
อุ้ยอันนี้1,000เองถูก
ใช่ ไปเลยจะ
โอ้ย
ไป จะไปจะไป
อันนี้หน้าต่อไปต่อไปหมวกเนี่ยจะเอาไหน อุ้ยแต่บางอันเราก็ซื้อมาแล้ว แต่บางอันก็แพงมาก อุ้ยสวยอะมงกุฎอะ
ไม่ได้เพ
แม่อันเนี้ยสวยไหน รู้แล้วยังไม่ได้ซื้อเลย
โอ้ย
เนี่ยจะเอามงกุฎใช่ป่ะ ไม่เอาเนี้ย ต่อไปไฟนี้น่าจะแบบตอนนี้วิ่งอ่ะนี่น่า ไฟอันไหนเนี่ยจะเอาไฟไหนอุ้ย
น่าจะเอาไฟ
ไฟสีชมพูป่ะล่ะเพราะว่านี่น่าเป็นสีชมพูหรือว่าเอาไฟสีม่วง ไฟสีฟ้าสวยอ่ะเราอยากเลือกไฟสีฟ้านี่น่า
ทำไมอ่ะ
แต่ไฟอุ้ยใส่ลุงเนี่ยอ๋อ อุ้ยไม่แพง
ไม่เอา อะกดล้อเหอะ
อุ้ยอันนี้สีใส่ลุงอ่ะอยากให้นีน่าได้อะเนี่ย
ได้ นี่น่าเป็นคนซื้อมาเอง
โอเคต่อไปตาสีแดงสีแดงคือเราเองฮานีฟ แต่ว่าสีชมพูคือใคร
นี่น่าเอง
แต่สีแดงคือ
ฮันนี่
เราฮานิฟเองฮานิฟเอง ฮานิฟก็จะเลือกเป็นสีแดงแล้วก็ ที่เลือกรถเอาเป็นรถ รถคันนี้ดีกว่าเหมือนนี้นาเพราะว่ามันสวย มาก อุ้ย
อย่าเลย
อ้าว
ตานี้น่าเหลือน้อยเลย
เพื่อคนดูเพื่อคนดู คนดูบอกว่าอยากให้ซื้ออันนี้เอาวะ ไม่เป็นไรแต่อันนี้รถสวยมาก เนี่ยมันคือรถอะไรวะเราจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็รถถังนะ จะเอาเป็นเหมือนนีน่าเลยเพราะของนีน่าสวยมากเนี่ย มันจะเป็นมงกุฎแบบพวกมงกุฎแล้วพวกเนี้ย จะเหมือนนีน่าเลยมงกุฎเพราะมันสวยจริงๆใช่ป่ะนีน่า
เคยมาอยู่นั่นมุกุมาอยู่นั่น
เลยมาแล้วเหรอ
มุกุอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง
ตอนนี้ไง
มุกุมาอยู่นี่อันนี้รวยไปเร็ว
ไฟอุ้ยอย่าเอาไฟนี้ดีกว่าสีส้มสวยมากและเพื่อนเราจะแต่งตัวให้เพื่อนยังไงเอาให้ใส่แมสแบบนี้ไปล่ะ เอาให้เพื่อนขำไปเลย อยากซื้อสีดำให้เพื่อนเพื่อนเป็นสีดำ
เพื่อบอกว่าไม่เอาสีดำไม่สวยอ่ะ แล้วไม่อยากได้
จะเอารถไหนให้เอานี้ดีกว่าให้เพื่อนรถคันนี้
ก็นี้เลย
ไม่เอาคันนี้มันอันนี้คือรถบังอ่ะเอ้ยอันนี้ให้เพื่อนดีกว่าเพื่อนมันกระจอกไม่ใช่ แต่ดูถูกเพื่อนสิอันนี้รถเหมือนเราเลยเพื่อน อันนี้ให้เพื่อนเป็น อันนี้ดีกว่าไปว่ายน้ำที่ไหนไม่รู้
เพื่อบอกว่า
ไปดำน้ำหาปลากระลังแล้วก็เพื่อนตัวสีส้มก็ รถโอ้โหดูรถดิ
สีครี
<laughs> สีครีมหรือสีส้มเนี่ย
สีครีสิ นี่เห็นไหมเนี่ย
อยากให้เขาเป็นสีส้มอ่ะเพราะว่าเขาไม่สวยเลยตอนเนี้ย
สีสนอยู่ไหน
สีส้มเราไม่ได้ซื้ออ่ะตังนี้นะก็จะหมด เอาให้เขาเป็นสี ฟ้าปะล่ะสีฟ้าเรายังไม่มีเลย หรือว่าให้คนนี้เป็นสีฟ้า คนนี้เป็นสีเขียวเอาปะ
ก็ได้ ฮันนี่น่าบอกกี่ครั้งแล้วว่า
แป๊บนึงขอ stop ก่อน อ่ะที่เมื่อกี้เรา stop ไปนะ เราไปเปลี่ยนไอ้นี่ให้เพื่อนมา ไปเปลี่ยนหมวกให้เพื่อนมา เป็นหมวก Among Us 2ตัวเลย และของเพื่อนก็จะเป็นรถ ให้เพื่อนเป็นรถนี้
ไอ้จ่อ
แล้วก็สีเขียวก็ให้เพื่อนเป็นรถนี้
เจอหรือเปล่า
แล้วก็ สีฟ้าให้เพื่อนเป็นรถถังอันนี้ สีเขียวให้เพื่อนเป็นรถถังอันนี้เหมือนกัน แล้วก็มงกุฎอ๋อ หมวกนี่เอง หมวกก็จะเป็น Among Us 2ตัวเลย และไอ้ไฟก็ไอ้ตัวสีเขียวเป็นสีเขียว แต่ไอ้ตัวสีฟ้าเป็นสีแดง
เฮ้ยแล้วไหวหรอ
ไฟของสีชมพูมั้ง เปลี่ยนเขาให้เป็นไฟสีฟ้าดีกว่า เขาเป็นสีฟ้านี่ สีเขียวก็ไฟสีเขียว สีฟ้าก็ไฟสีฟ้า แต่ว่า ไฟของผมจะเอาเป็นไฟสีแบบนี้ เป็นลายไฟสวยมาก แต่ของนี่น่าจะเป็นแบบลายแบบ สีสายรุ้งอยู่นิดนึง เนี่ยแต่อันนี้สายรุ้งมากเลยนะ
นี่น่าไม่กล้าเอามาตอนนี้น่าจะหมดแล้ว
อ๋อไม่งั้นเอานี้ อันนี้ เอาน่ะแบบนี้อ่ะ ไปเราไปดูกันเลย นี่หน้าตัวสีชมพู ฮานิฟผมเอง ผมเป็นตัวสีแดงนะ มาลุ้นกันเราจะกดไปที่ตรงนี้ แล้วเราก็เลือกเป็น2คนพอเราเล่น2คนแล้วก็กดสีเขียว แล้วเราก็กดอันที่2แล้วเราก็เลือก9เกม แล้วก็เลือกเกมที่1คืออะไรดีเนี่ย
เกมที่หนึ่ง
เนี่ยมีหลายเกมมาก เกมที่1เหยียบไอ้นี่ไหมอันเนี้ย
เกมที่หนึ่งคือ
นี่อันนี้เกมที่2คือ
เกมนี้วิ่งหนีตำรวจ
วิ่งหนีตำรวจไม่ใช่ขับรถหนีตำรวจ เกมที่2เกมที่3
เกมที่ตรา
เอาเป็นนี่อันนี้เหยียบแบบ
เอาเป็น
เราต้องหนีอะไร
หนี
เกมที่4ได้แก่เกมพรัมพ
เฮ้
เกมที่
ปี
4มาอันนี้ก่อนเกมที่4ก็คือไออะไรไม่รู้อะ จำชื่อมันไม่ได้ต่อไป เกมที่5ก็คือผีนั่นเอง เกมที่6เกม
ว่ายน้ำ
ไม่ใช่เกมไอ้นี่ขับเรือแข่งขับเรือกันอะ
โอเค
เกมที่7ไม่เอาปลาเค้ก เกมที่7เอาเป็น อันไหนดี
หาเตาเพ
ฮะ
หาเตาเพ
หาเตาเพชรคืออะไร
เตาเพ
ไหนอ๋อไม่เอาไม่เอาหาเลยนะ
เนี่ย เนี่ย
คืออะไรอ่ะหาอะไรอ๋ออันที่7อันนี้ คืออะไรอ่ะนี่นะที่เมื่อกี้ที่เนี้ยบอกอ่ะ
หาเพชรไงหาเพชรให้เจอหาเพชรที่ใส่ลุง
อุ้ยอยากเล่นอ่ะหาเพชรสีใส่ลุงใช่ป่ะไม่งั้นบางเอา8อันเลยเอาอีก2อัน แล้วต่อไปก็ได้แก่เกมหนีไดโนเสาร์ป่ะ
อุ้ย ไปกันเลย
มา รอเกมมา นี่มานี่นะผม นีน่าอย่าร้อง
ช่วยด้วยกันด้วย
นีน่า โอ้ยสีฟ้ามันชนะ อันนี้คือเป็นไม่ใช่คนจริงนะ นี่ อันนี้คือ อันนี้นีน่า
ทำไมนีน่าได้ถู
แหว มีไอ้นี่ป่ะ มีไอ ที่เมื่อกี้เรา stop ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่ของผมเดินมา ผมก็เลย stop แล้วก็ย้ายไปเล่นอีกห้องนึง ปรากฏว่าเกมที่เมื่อกี้เป็นเกมหนีตำรวจและเมื่อกี้นะ เราลืมเลยอ่ะย้ายห้องอีกแล้ว นี่ โอ้นีน่าได้0คะแนนเราได้3คะแนนไม่เป็นไรนีน่า แต่ก็ถือว่านีน่า สู้ๆพอสมควร เดี๋ยวจะเล่นให้นีน่าพอนีน่ายังเดินมาไม่ถึง นีน่าบอกเลยมาให้นีที่เมื่อกี้เกมบั๊กอยู่ดี